สวัสดีครับพี่น้องก็มาพบกับบ่าวจิ๋วบ้านนาคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็ ขึ้น ขึ้นขึ้นควายพี่น้อง ไปส่งควายเนาะของปศุสัตว์เนาะ แต่บ่รู้ว่า จะไปส่งจุดใดเนาะอาจจะเป็นจุดเก่าที่ส่งงัวก็ บ่รู้คือกันเนาะพี่น้องเดี๋ยวตามลุ้นกันเนาะ ก็เป็นเป็นควายของเกษตรกรของโครงการเก่าพี่น้อง ก็จะเหลืออีกประมาณ สิบตัวเนาะพี่น้อง ตอนนี้ขึ้นมาแล้วก็ประมาณสิบตัวเนาะ ว่าจะ บรรทุกทั้งเบิดนี้ก็น่าจะเป็นประมาณยี่สิบเอ็ดตัวเนาะพี่น้อง รถนี้เป็นเป็นควายเนาะ ก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเบิ่งควายเทิงรถเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเลื่อนรถไปขึ้นอีกหม้องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ บ่ได้ล้างเนาะพี่น้อง สิเปื้อนตมเปื้อนโคลนเนาะ ก็จะเป็นไซส์ แม่สาวน้อยแล้วพี่น้อง